ฮัลโหล Good morning วันที่ สาม แล้วนะคะ กับการอยู่ที่โซล วันนี้เราตั้งใจที่จะมากินหนึ่งอาหารเช้าที่ อ่าดูรีวิวแล้วมันแบบดูน่ากินมาก คือร้านชื่อว่า Egg Drop นะคะ เป็นร้านแบบเหมือนกับว่าจะมี toast แล้วก็มีแฮมมีไข่อะไรอย่างเงี้ย ดูหน้าตามันแบบน่ากินมากซึ่งจริงๆไม่ใช่คนชอบกินแซนด์วิชหรืออะไรนะ แต่เห็นแล้วเฮออยากลองอะไรอย่างเงี้ย โดยเฉพาะผู้ชายคนที่ถือกล้องอยู่นะคือเขาอยากลองมากทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตา Egg Drop ของจริงมันจะเป็นยังไงมันน่ากินขนาดไหนเนาะไปดู ได้มาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะ
โว้
ถ้าคิดเป็นเงินไทยน่าจะตกอยู่ประมาณ ร้อย
โห
ประมาณร้อยห้าสิบ toast ก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าเป็นแบบว่าหน้าตาเหมือนกลมๆเบอร์เกอร์ หรือว่าเป็นขนมปังธรรมดา หรือว่าเป็น French toast นะคะ อันนี้คือเราเลือกเป็นแบบ French toast เพื่อให้มันดูนุ่มๆน่ากินอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนไม่ได้ชอบกินแซนด์วิชนะ แต่ว่า
ราคาประมาณสี่ห้าพันวอนใช่ไหม
ห้าพันวอน ก็น่าจะประมาณแบบร้อยห้าสิบร้อยหกสิบบาทไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูเนื้อขนมปังก็คือน่ากิน แต่ว่ามันเป็นเป็นไข่ดาว แต่มันจะเป็นมีหลายแบบมาก เนาะเดี๋ยวลองชิมขนมปังดูก่อน อืม นุ่มนุ่มนุ่มอร่อย ชอบ French toast อยู่แล้วไง
อืม โอเคครับ
โอเค
อีกคำหนึ่งครับ
อืม
อีกสักคำหนึ่งครับ
อืมคำใหญ่อ่ะ